สุดยอดบทเพลงรักจากทุกมุมมองของดี้ นิติพงษ์ ห่อนาค ถ่ายทอดสู่บทบาทอันซาบซึ้ง ในละครเวทีฟอร์มยักษ์แห่งปี
รักเธอเสมอ นานเท่าไรยิ่งรักเธอ
รักเธอเสมอ The Musical เริ่มการแสดง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดจองบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รักเธอเสมอ ดูแลเสมอ โดยไทยประกันชีวิต ดูแลชีวิตคนไทย